มาเดี๋ยวเรามาดูเปิดกล่อง E760 กันสักครู่เดียว เริ่มต้นจากเปิดฝาเราก็จะเห็นตัวเครื่องด้วยความสวยงามเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง มี wall charge มาให้ USB นะครับ คลิป เหน็บเอว สาย USB แล้วก็มีคล้องมือ หัว USB ต้องเป็นหัวที่ยาวกว่าปกตินะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ก็มีมาให้ 2 แอมป์ เครื่องเป็นเครื่องกันน้ำดังนั้นระบบฝาหลังจะล็อก นะครับ มีปุ่ม ล็อกแล้วก็มียาง กันน้ำรอบด้าน แบตเตอรี่ให้มา 4,200 มิลลิแอมป์ อยู่ได้วันถึง 2 วันเลย ใส่ซิมได้ 1 ซิม แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น SD Connector แบตเตอรี่ มี 2 จุด เพื่อที่จะให้ NFC ทำงานได้ในกรณี จะสแกน NFC ด้วยฝาหลัง ด้านข้างก็จะมี ช่องเสียบ USB มีปุ่มปิดไมค์ ปิดลำโพง ปิดฝาจะไม่มีล็อกนะครับ จะเป็นลักษณะของการกดลง แล้วก็ จะมีตัว ล็อกที่ก้นอย่างเดียวเท่านั้น เป็นระบบกันน้ำ เข้าภายในเครื่อง คลิปเหน็บเอวจะเกาะอยู่กับฝาหลัง ต้องใส่ก่อนที่จะปิดฝาหลังลงไป ตัวเครื่องเล็กกระทัดรัดเหมาะมือดี กระชับมือหนักนิดหน่อยนะครับ แล้วกันน้ำได้นะครับ ถ้ากันหลุดมือก็ สามารถต่อ สายคล้องมือได้ด้วย ปุ่ม power อยู่ด้านข้างนะครับ กดแช่ไว้ ระบบก็จะเปิดเข้า Android มาตรฐาน เครื่องนี้มีสแกนนิ้วด้วย แล้วก็มีระบบจดจำใบหน้าได้ด้วย เครื่องมี Play Store นะครับ หลังจากนี้เราลง Zello ไว้ แล้วก็มาลองทดสอบดู รวมถึงภาษาไทยในเมนูมีครบหมด ถ้าใช้ Zello เราสามารถตั้งค่ากดปุ่มไมค์จอดับได้ โดยกดด้านข้างในขณะที่จอดับ Zello ก็จะเปิดขึ้นมาให้เราสามารถคุยได้เลยทันที ลองใช้งาน Zello ดูนะครับ เครื่องค่อนข้างไวในการรับคำสั่งต่างๆตัวเครื่องมีสแกนนิ้ว สามารถนำนิ้วที่ตั้งโปรแกรมไว้มาสแกนเพื่อเปิดหน้าจอเข้าระบบได้เลยทันที หรือจะตั้งค่าให้จดจำใบหน้าเพื่อปลดล็อกเครื่องก็ได้ ตั้งค่าสแกนนิ้วเพื่อปลดล็อกเครื่องทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น
ขณะนี้ 4:17 น.แบตเตอรี่เหลือ 60%